ทำไมผมหันหน้า เอ้ยเอ้ย
อ๋อ
โอ้
ไม่เอาดูไม่ทันอ้าว
โอ้ what
อ่า มีอะไรบ้างวะ
กูเล่นไพ่ไม่เป็นด้วย
King Table เราต้องลง King
โอ้กูเล่นไม่เป็นนะอีเวียกูเล่นแต่อูโน่เป็น
แต่ <laughs> เหมือนกันเฮ้ยตาใครวะเนี่ย
แล้วกล้องแม่งสายชิบหายเลยอีห่าเอ้ย
โอ้ โอเค
เอ้าแล้วดูยังไงอะอีเวนอ๋อสเปรย์อ๋อ
รู้ละรู้ละรู้ละ
อ๋อตาที่ตามพี่ยิว
อุ้ยอีควายหมอ
อ๋อเราต้องลงคิงครับคุณนิก แต่ถ้าอีกฝ่ายอ่ะ
ซึ่งเราสามารถลงอะไรก็ได้
อ๋อผมเล่นคนแรกเหรอเนี่ย
ใช่พี่จะลงอะไรก็ได้
ใช่
คืออะไรวะ
แล้วมันลง
ก็คือ
อันหนึ่งคิง
เอ้ย
คนต่อไปถัดจากคนคนนั้นน่ะต้องจับโกหกว่า ใช่ <laughs> ใช่ไอ การ์ดที่มันกำหนดไว้หรือเปล่า
หนี
ใช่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 
อะไรวะฉันงง
นิกพอเข้าใจไหม
เออ ไม่เข้าใจเลย
เนี่ยสมมุติไอคนเนี่ยสมมุติถ้าลุง
อ่ะเชื่อไหมสาม
เนี่ย
เฮ้ย
คิงอ่ะถ้าไม่เชื่อก็กดจับมาแต่ถ้าเชื่อ
อ่า
มันกดยังไงอ่ะ
ก็ปล่อยผ่านไป
กด X ป่ะ
มันกดยังไงอ่ะ
ไอบรรทัดล่างสุดอ่ะคุณนิกถ้าคุณนิกไม่เชื่อก็ ปล่อยผ่านก็ได้
ไปผ่านคนละอย่าง
ใช่ถ้าไม่เชื่อก็ปล่อยผ่านก็ได้
ก็เลือกเลือกการ์ดมา
ก็
spacebar
ใช่
เราเลือกยังไงอะอ๋อ A D E อ่ะ
ได้ AD โอเคเข้าใจละ
แล้วก็นี่เหรอ
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยถูกป่ะจอร์ดเอาเลยป่ะจอร์ดเอาเลยป่ะ
ไอ้แค่ลงกันทีละสาม
เออ
<laughs>
จอร์ดเอาเลยป่ะ
มีครับ
เฮ้ย
เรียบร้อย
นิกโดนยิง
อ่า
เอ้ยเอาว่ะ รอด
อะไร
อ๋อ
รอดรอด
เอเทเบิล
อันนี้เป็นเอส
เธอไม่เชื่อฉันเหรอจอร์ด
ไม่บอก
เออ
โอ้
อุ๊ยอีกแล้วว่ะ
เฮ้ย
โอ๊ยอีควายกูไม่ได้ยินอยู่ในอีเวน ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินครับ
ได้ยินครับ
คือฉันก็ยังงงอยู่อะแก เอาดี
เฮ้ยไม่มีก็บอกนะพี่เอ้า
โม ตอนโม
ไม่โปรด นะ
ยังยังยัง
ๆอะไรอ่ะ
เย้ ก็คือไพ่ที่มันกำหนดใช่ไหมทางซ้ายบนน่ะ
อ่ะฮะ อ่ะ
เราสามารถจะลงตามแบบความจริงก็ได้หรือว่าจะลงหลอกก็ได้ใช่
หรือจะลง
อ่า
ซึ่ง นั่นแหละ แล้วเราจะจับผิด
อืม
ได้แค่คนที่ เล่นก่อนเราเท่านั้นน่ะ
อ่าโอเค
ถ้าเราทายถูกเราก็จะยิงรีวอลเวอร์สุ่ม Russian Roulette ใส่เขา แต่ถ้าเรา จับผิด เราก็จะโดนเอง
ก็คือยิงตัวเองเอง
ใช่
ใช่
รูเล็ตใส่ตัวเอง
หอยมาหอยเมล
เฮ้ยโอ๊ยเมื่อกี้นี้ลง
Two aces.
อ่ะ
การ์ดผิด
เชื่อไหม ถ้าไม่เชื่อก็ฟ้องอ่ะ
เชื่อก็ได้
เออลุงน่าจะลงหลอกว่ะ
Aces.
<laughs> ลุงโคตรเหลี่ยมเลย
อืมเหลี่ยม
ใช่ <laughs>
<laughs> เอาไงจอร์ด
One ace.
ไม่เล่น Liar's Table หรอเล่นได้หกคนเฮ้ยน้องนาคจะเล่นด้วยเหรอ
เออเราให้น้องมาเล่นด้วยหน่อยอยากให้น้องมีเพื่อน
เชื่อใจผมไหมอะพี่
ไม่เชื่อหรอก จอร์จแม่งเหลี่ยม
จ้อง
เชื่อเสมอ
จ้องตาจอร์ดเลย
<laughs> มองอะไรมองตา
แต่ลุงไม่เชื่อว่ะ
Liar.
เฮ้ย
เฮ้ย
มันคือโจ๊กเกอร์อะลุง
เย้
อ๋อโจ๊กเกอร์คือ
จ็อกเกอร์ได้ทุกใบ
เฮ้ย
แรงมาก
โอ้เดียวเลย
นัดเดียวไปเลย
ทำไมด้านเดียวตายเลยวะ
เลยเหรอ
เหี้ยด้านเดียวไปเลยไอ้อะไรวะเนี่ย
แล้วยัง
ลุง
รูเล็ตเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วลุงยังหันได้อยู่ปะ
One ace.
ยังดูอยู่ยังดูอยู่
Liar.
เฮ้ย
เฮ้ย เชี่ยเสียงขำของนิก
ขอโทษนะครับ
มัน
เฮ้ย <laughs> โดน
เออ เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโม่หกนัดมันใส่มาห้านัดวะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวทำไมอ่ะ
มันจะสุ่มหนึ่งในหกอะว่าเราจะโดนไหมอะครับ
อิงเทเบิล
ไม่หมายถึงว่า
ใช่
One king.
ไพ่ตามที่เรากำหนดคือเราก็ไม่ลงตามมันสักหน่อยนี่แต่ทำไมเราโดนวะ
อ๋อเราต้องลงตามที่มันกำหนด
เอ้าเหรอ
ใช่
ใช
โอ้
Two
่
ยหีหมา
kings.
ใจเย็น
พี่เชื่อใจ
Liar.
โม
เชื่อ
เฮ้ย
แม่งเอ้ย
ตาย headshot headshot อ๋
อย่าเพิ่ง ออก อ่า
เฮ้ยเหี้ยรอด
อ
ยังเฮ้ย
ควีน
ควีนว่ะ
ควีนเทเบิล
อืออ่างร้องอ่ะ
One queen.
อืม อืมอืม
อีกสักรอบจะเป็นไรไปจอร์ด
อืม
Three queens.
เฮ้ย คนบ้าเลยควีนมันเยอะขนาดนั้นวะ
Liar.
โม
เฮ้ย
เอ้ย
<laughs> ขอโทษนะครับ โอ้โห
เอ้ยยัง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 
เอทเทเบิล
Two aces.
ไอ้จอร์จมัน snipe พี่ปะเนี่ย
อืมอะไรพี่
จอร์จ snipe พี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ snipe ไม่ snipe
เอออย่า sniper นะ
ไม่ snipe จริง
ห้าม
เล่น
One
sniper
เล่นแบบแฟร์ผมเล่นแฟร์ผมเล่นแฟร์
ace.
เล่นแฟร์อะไรไม่มีพูสักหน่อยไม่มีกับไฟให้
<laughs>
ครับ
เนี่ยเล่นดอกไม้ไฟเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
One ace.
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
ใช่เปล่า
One ace.
เอ้ย
ส
เฮ้ย
เอ้ย
ปาสปาสปา
เอ้ยมันเชิงว่ะมันเชิงว่ะ
แม่งหมากันจัด
One ace.
ไม่ต้องคิดเยอะมีการ์ด
One ace. Liar.
ไม่มี
โม
เฮ้ย
นี่ นี่
โดน
นี่ นี่เอาปืนมาเอาปืนมา
โอ้
เฮ้ยโอ้โห
แน่ เย่
เหี้ยไอ้หน้าหล่อไม่ชอบ
เอ้ย ผมแค่ส่งผมลีออน นี่แต่ถ้าตายคนแรกนี่แม่งแบบ <laughs> นั่งนานเลย
เออจริง
ลุงอ่ะเออสงสารลุงอ่ะนัดแรกเลยอ่ะ
ดูลง
<laughs>
โคตรแย่
เว้ยแต่ว่า
โคตรรูเล็ตเลย
ตาคนแรกมันก็ดูลุ้นดีนะมันก็สนุกอยู่
อ่า เอาอีกไหมล่ะ
ได้ได้ได้เอาอีก
อ่าได้ได้
<laughs> กูจะบ้า
<laughs> นิกพอเข้าใจแล้วเนาะ
อะไรอะไรเออเข้าใจละ
นี่
มีปืนน้ำแข็งเลยเว้ย
และแล้วน้องนางเล่นปะ มันยังตอบได้ไหมหรือยังไง
ต่อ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 
อ๋อต่อได้ครับ
โอ้ยอีห่ากูลืมกด ready
ไม่คือน้องนางเล่นเหรอหรือยังไง
เออเออทำงานได้ไงอ่ะ
อ๋อไลอาเทเบิล
ลืมเลยอ่ะ
มันเป็นโหมดข้างๆกันเหรอมั้ง
อ๋อ team up เหรอ
หึ
อะไรอะโหมดของยูว่า team up เหรอหรือว่าอะไร
ไม่อะมันเป็นแบบไออีกเกมหนึ่งอะ
อ๋อ
support VR ด้วย
Support VR
<laughs>
เหี้ยระบบ Engine ยิ่งกว่าครับ
จะบ้าตายเรา เอ้ยต้องเปิดยุ่งยากอีกปะเนี่ย <coughs> น่าแต่รอบนี้ผมทำเป็นแล้ว เดี๋ยวไปอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับคุณ
อ่ะ โอเค
โอเครู้เลย
<laughs>
sniper
Gener